ดีครับนักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถานวันนี้เราอยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์และยอดดอยอินทนนท์ ไปกันเลยครับไป เมื่อเอ่ยถึงยอดดอยอินทนนท์ เราทุกท่านก็จะรู้จักนะครับผมโดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวเมื่อความหนาวมาเยือน เราก็จะต้องไปเที่ยวกันนะครับผมเพื่อสัมผัสไอหมอกช่วงหน้าหนาว ที่นี่จะมีน้ำตกหลายที่มากๆเลยนะครับหลายๆที่ก็มีขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แถมชมสวนดอกไม้ช่วงนี้ด้วยนะครับผมช่วงหนาวๆไปกันเลยนะครับ
เท่จังเลย มากๆสวัสดีครับ ตอนนี้นักล่ากำลังจะขึ้นไปดอยอินทนนท์ เราจะเป็นจุดสูงสุดนะ รู้สึก 2,400 เมตรหรือเปล่าเราจำไม่ผิดนะ เราจะพาสาวไปดูจุดชมวิวดอยอ่างกากันนะครับผม เกียร์สองอ่ะจะขึ้นเกียร์สอง ที่ตรงนี้ มองไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วทีมงานนักล่าเข้ามาถึงยอดดอยอินทนนท์นะครับผม เฮ้กลับมากันอีกครั้งหนึ่ง มีสถูปด้านบนด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินไปโผล่ฝั่งโน้นแล้วเราก็ จะออกไปที่ อ่างกากันนะครับ นี่ป่าล้านปีเฮ้ชอบจังเลยแบบนี้ เหมือนเรากำลังอยู่ในเรื่อง Lord of the Ring เลยนะครับผมตอนนี้เรา มาเจอต้นไม้ มีชีวิตอยู่ด้านในเนี่ยนะ ว้าว โอ้โหสุดยอด โอ้โหเดี๋ยวคนตัวนิดเดียวเลยครับผมเปรียบกับต้นไม้ว้าว แล้วเราก็กลับมาป้ายเดิมนะครับผมจุดสูงสุดแดนสยาม สวย
2,500 เมตรนะครับจุดสูงสุด ทุกๆ100 เมตรอุณหภูมิจะลด 0.6 องศาเพื่อคายพลังงานออกมา ว้าว เลยทำให้หนาว ช้างจะเป็นเฟิร์นมาแล้ว ช้างเฟิร์นช้าง ต้นนี้หักซะแล้วสิ เจ๋งเลย ยิ่งใหญ่มากๆเลย ช้างน้อยมีเฟิร์นมีมอส เรียกอ่างกาเพราะมีอ่างที่มีกามาอยู่นะ ดอยหลวงคือยอดสูงสุดว้าว กู่พระเจ้าอินทรวิชยานนท์ 2458 พระราชยาชาเจ้ารัศมี ว้าว ผู้เป็นพระบิดาอ๋อพระบิดา ของเจ้าราชารัศมี ในรัชกาลที่ 5เนาะ ธรรมชาติมันสร้างมา ด้านหลังพระสถูปเนาะ ว้าว กู่นะเรียกว่ากู่นะสถูปเรียกว่ากู่ ถ้าในพุทธวจนะก็สำหรับ พระพุทธเจ้าหรือกษัตริย์ หรือพระอรหันต์ อนุญาตให้ทรงสร้างเนาะ เป็นงานเองให้มาได้ ว้าวบันไดนี้สวยจัง ไปอย่างนู่นเลย แวบ <laughs> สวยดี ส่งข้อมูลนะ อินทนนท์ ว้าว เยี่ยมเลย จุดสูงสุด 2,565 เมตร ภัตตาคารชาวดอย
ที่เขาเขียนว่าปิดเส้นทาง
แล้วเราจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยอ่างกา โอ้โห อ่างกา สมัยก่อนคือตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะเรียกว่าดอยหลวงหรือว่าอ่างกา เนื่องจากเป็นอ่าง เก็บน้ำมีน้ำอยู่แล้วก็จะมีกามา เข้าใจเรียกไหม เส้นทางศึกษาจะเป็นวงกลมนะ ระยะประมาณ340 เมตร จะมีกุหลาบพันปีด้วยนะครับด้านใน เขียวขจีจริงๆต้นไม้ใหญ่ เหมือนไม่อยู่โลกล้านปีไดโนเสาร์เลยนะ โอ้ มาแค่จุดชมวิวตรงนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ช่างสมบูรณ์จริงๆว้าวงดงาม ป่าล้านปี สวยงามจริงๆเลยนะครับผมเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา ดูดิว้าวเขียวขจีและยามฝนตก อ่างกา แหมเป็นธรรมชาติเหมือนเราอยู่บน โลกล้านปีเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนศาลาเราถ่ายลงไปนะ เหมือนเราอยู่ป่าอีกล้านปีเลย ว้าวดูสิ เหมือนอยู่บนคนละโลกถนน ขาลงนะครับผมประมาณลงมาตั้ง3 กิโลเมตรแล้วครับผม เลยหอดูดาวลงมาแล้ว ยาก เดี๋ยวเราจะไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติกัน ไป สรุปกิ่วแม่ปานปิดนะครับเมื่อวานเห็นรถเยอะนึกว่าเปิดเราก็ไม่ได้หาข้อมูลมาละเอียด ว้าวถึงว่าสิโอ้ดูหลังคานี่ โอ้โห ห้องสุขาสุดยอดมากว้าวสุดยอดดู
ว้าว นับถือจริงๆ กิ่วแม่ปานยามสายหมอกพัดมา มองบ่เห็นอันหยางดอกหนา แต่เราก็ต้องไป ว้าว แหมตอนก่อนมาในกะจะเห็นทะเลหมอกเป็นปึกเลยนะครับผม ก็ยังฟุ้งเมื่อวานมาก็ฟุ้งวันนี้ก็ฟุ้ง <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พระเจดีย์กันนะครับ แต่เรามาสะดุดตาที่ดอกให้จีจีอ่ะให้จีจีอ่ะเด้อ สวยเชียว <laughs> อยู่ด้านหน้าหรือว่าโซ่ว้าว สวยจัง ว้าว ดอกไม้สวยงามมากๆว้าว เสียบรรยากาศค่าเข้าคนละ40เด้อ ให้ สวยจัง เสียงน้ำมันไหลลงมา เอ๊ะ มันมีลำธารด้วยสวยจังเลยโอ้ มันมีลำธาร <laughs> สวยเลย ตอนนี้นักล่าอยู่ที่พระเจดีย์แล้วนะครับผม ดอยอินทนนท์พระมหาเจดีย์ สวยจังเลย น้ำมาจากไหนเนาะน้ำธรรมชาติเนี่ย ว้าวคนน้อยดีจังเลย เขียวขจี15 องศานะครับผมไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ เอ้ยก่อนมาเห็นบอก8 องศา9 องศาคงเป็นช่วงเช้าอ่ะนะ แต่มีฝน สวยมากๆเลยไม่ดอกไม้ดูสิ ว้าว ฮ่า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  ดอกไม้สวยจริงๆเลยครับผม พระมหาธาตุนภเมทนีดลและพระมหาธาตุนภพลภูมิสิรินะครับผม พระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ใน ทรงมีพระชนมายุ5 รอบนะของสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ว้าว ยิ่งใหญ่มากๆเลยเนาะ เมืองไทยนี่เราดีแล้วไม่เหมือนประเทศอื่น สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสิ จงภูมิใจในความเป็นไทยเถิดนะ ว้าวสวยจัง ว้าว งดงามมากๆเลยนะครับผม พระเจดีย์ในสายหมอก รุ่นเก้ารุ่นก็หมอกรัชกาลที่9นะครับผม คิดถึงเนาะ มีบันไดเลื่อนให้ด้วยครับใช้ได้เลย รูปแกะสลักลายนูนต่ำของหินทรายเนาะ ว้าวงดงามมาก มีสองฝั่งเลย ไม่ใช่เกษตรสมุทรนะอันนี้ ลายนูนด้วยนะ ว้าว ว้าวนั่นแหละมาอยู่นะ แล้วกระแสหมอกก็ เทลงมาแล้ว ว้าว โอ้ พระพุทธประวัติตอนประสูตินะ ว้าว งดงามมากๆเลย ลายนูนต่ำลายนูนสูง อันนี้จะเป็นลายนูนสูงเลยนะ ว้าว งดงามจริงๆ เป็นภาพลายนูนสูงที่งดงามมากๆเลย ว้าว อย่างในสายฝนเลยนะตอนนี้นะ นี่พระบรมพยาครุฑ ต้องหลบนะ ฝนมันสาด นี่ทำไมเราไม่สังเกตลวดลายนูนสูง ว้าว นี่ปางยืนเนาะ นี่ปางใหญ่มาก เรามาอีกพระเจดีย์องค์ทางขวานะครับผมเมื่อกี้เราอยู่ทางซ้าย โอ้ฝั่งนี้ลวดลาย โลนสูงจะมีสีสันด้วยนะ จะมีการลงสีด้วย ว่า อ๋อ มันงามมากเลยดูสิ ตรงนี้ช้าง สวยเลย รู้สึกจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ ว้าว ว้าวเป็นหินอ่อนสีขาวนะ พระพุทธสิริกิติ ทีฆายุมงคลนะครับ เป็นองค์ประธานในเจดีย์องค์ขวา ข้างบน เป็นแบบลายโมเสสนะ เป็นสี พระธาตุ งดงามจริงๆทั้งลายแบบหินสูงนะครับ องค์ต่างสวยแล้วก็ลายโมเสสข้างบน งดงามมาก ศิลปิน ที่นี่สุดยอดจริงนะ อันนี้สวนสาธารณะเนาะ ก็สวย มาก ตอนนี้ละเอียดมากๆนะ เราเดินตรงนี้ขึ้นไปก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วนะครับผม ว้าว ดอกไม้สวยเลยโอ้ ดอกไม้ฝั่งนี้ออกแล้ว ฝั่งนี้ออก งามมากมากนะ ว้าว รัชกาลที่ 9เครื่องประดับแผ่นดินนะ โอ้เมื่อพ.ศ. 36เนี่ย สวยมากนะ สวยจัง ไปกันเลยครับ งดงามมากๆเลยเมืองไทยเรา ใจดิ ไป ท่ามกลางสายหมอกเลย ท่ามกลางสายหมอก วันนี้ก็สวย ยอดดอยอินทนนท์ เราอยู่ที่พระมหาเจดีย์นะครับผมบนยอดดอยอินทนนท์
พุทธวจนะวันนี้ พระสูตร ดูก่อนพราหมณ์ รอยไม้ที่ขีดลงน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันเร็ว ไม่ตั้งอยู่นานแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเสมือนรอยขีดไม้ ที่ขีดลงในน้ำ ฉันนั้นเหมือนกัน นิดหน่อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา ควรกระทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้ว จะไม่ตาย ไม่มี สาธุ สะสมสุตตะ เจริญทางโลกและทางธรรม มาสะสมสุตตะ ด้วยกันนะครับ